คลิปนี้เจ๊จะพาทุกคนมาฝึกแปรงฟันอย่างถูกวิธี แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแปรงฟันที่เราเชื่อผิดๆมาตลอดค่ะ ใครที่ไม่อยากฟันผุและอยากมีฟันสุขภาพดีนะคะ ตามเข้ามาดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้เสียงดังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวข้างบ้านจะด่าเอา แต่วันนี้นะคะเจ๊มีคอนเทนต์ที่แบบภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะคอนเทนต์นี้เกิดมาจากตอนที่เจ๊ไปจัดฟันใหม่ครั้งที่2นะคะเนื่องจากรีเทนเนอร์หาย และพอไปจัดฟันใหม่เนี่ยจะมีการเอ็กซเรย์ช่องปากใหม่ทั้งหมดแล้วพบว่าฟันผุเยอะมากเยอะจนตกใจค่ะคุณเยอะแบบทั้งรากฟันฟันผุแบบนิดๆหน่อยๆชั้นบนฟันบนฟันล่าง ฟันที่อยู่ข้างหน้าซี่นี้สองซี่ที่อยู่เนี้ยตรงเนี้ยก็ยังผุนะคะ จนคุณหมอเนี่ยสอบถามว่าเฮ้ยแปรงฟันยังไงครับตอนนี้อย่างเงี้ยเราก็อธิบายไปและพบว่าการแปรงฟันที่เจ๊แปรงมาตลอดนั้นผิดนะคะ เจ๊ก็เลยขอสัมภาษณ์คุณหมอณัฐพงศ์ซึ่งเป็นคุณหมอผู้บริหาร AOS Smart Clinic นะคะถึงวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องมาแล้วก็มาทำเป็นคอนเทนต์นี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนั้นแปรงอย่างไรบ้างนะคะ ตามเข้าไปดูเลยจ้ะ
ทันตแพทย์ณัฐพงศ์กนกวิรุณครับ จบการศึกษาจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ตอนนี้ประจำอยู่ที่คลินิก AOS นะครับ Advanced Orthodontic Smart Clinic การแปรงที่ถูกต้องเราต้องแปรง 3 ด้าน คือด้านหน้าหรือด้านนอกนะครับ ด้านที่เรายิ้มและเห็น ด้านที่ 2 คือด้านที่เราเคี้ยว เขาเรียกว่าด้านบดเคี้ยว ด้านที่ 3 คือด้านในนะครับ ฟันบนก็ติดกับเพดาน ถ้าฟันล่างก็เป็นติดกับลิ้นใช่ไหมครับ 3 ด้านนะครับ อย่าลืม เวลาแปรงให้เราจดแปรงไปที่คอฟันก่อน จดแปรงเข้าไปแค่ไหนดี นอนตั้งหรือยังไงดี ที่ถูกคือ 45 องศาทำกับตัวฟันเฉียงๆ วางถูกแล้วให้ถูวนนะครับ ถูวน 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 7 8 9 10 เสร็จแล้วเปลี่ยนตำแหน่ง 1 2 3 4 5 7 8 9 10 แค่นี้เองไล่ไปนะครับ จนครบบริเวณของฟัน คนส่วนใหญ่จะแปรงผิดคือไปถูยาวๆนะครับ อย่างนี้ผิดนะครับทำไม เพราะว่าจะทำให้ฟันเนี่ยสึกเนาะ แล้วฟันจะไม่สะอาดด้วย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าถูวนเนี่ยสังเกตขนแปรงมันจะเข้าตรงซอกฟันพอดีเลยนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือด้านบดเคี้ยวนะครับ ด้านบนให้เราวางแปรงตรงๆเลยอย่างนี้ วางตรงๆอย่างนี้ แล้วก็ถูวนเช่นกันนะครับ action เดิมอ่ะแล้วพอถึงด้านปลายอย่างนี้เราก็วนเหมือนกันนะครับ
อา
ไม่ยากใช่ไหมครับ ด้านที่ 3 ก็คือด้านใน อย่างฟันบนก็คือติดกับเพดาน เราก็วางให้แปรงเนี่ยทำมุม 45 องศา แล้วก็ถูวนเช่นกัน 10 ครั้ง พอครบ 10 ครั้งก็เปลี่ยนตำแหน่ง นะครับ มีความแตกต่างคือพอถึงด้านหน้าซึ่งเป็นส่วนโค้งเห็นไหมครับ ถ้าเรายังนอนแปรงอยู่เป็นไงครับ มันจะไม่โดน
ค่ะ
เราจำเป็นต้องตั้งขึ้น อยู่ในแนวตรง
อ๋อ
แล้วก็แปรงวนเหมือนเดิม 10 ครั้ง
นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ครับ พอเลยจากฟันเคี้ยวไปแนวมันจะตรงละ เราก็นอนแปรงเหมือนเดิม แล้วก็หมุน 10 ครั้ง หมุน 10 ครั้งแค่นี้เอง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแถมอีกนิดนึง หลังจากแปรงเนี่ยให้ใช้ไหมขัดฟัน
ค่ะ
ให้คิดซะว่าไหมขัดฟันเนี่ยเป็นเครื่องมือมาตรฐานที่เราจะต้องใช้ทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง เวลาใช้เนี่ยปกติมันจะต้องสอด สอดเข้าที่ฟันเลยนะครับ อย่างนี้ ให้แนบฟันนะ แล้วก็กดลงไป แล้วก็ขยับขึ้นลงนะครับ แต่ละซี่ก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เวลาเราทานอาหารแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเศษอาหารติดฟันติดฟันบ่อยๆ การใช้ไหมคือคำตอบนะครับให้ใช้ทุกวันวันละหนึ่งครั้ง หลังจากแปรงฟัน
ยาสีฟันนะคะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในส่วนของการทำความสะอาดช่องปากช่วยขจัดคราบหินปูนแล้วก็คราบแบคทีเรียที่มันสะสมอยู่บนฟันของเรานะคะ ซึ่งเป็นที่มาของโรคเหงือกโรคช่องปากทั้งหลาย แล้วก็เป็นที่มาของฟันผุนั่นเองนะคะการเลือกยาสีฟันก็เลยสำคัญมากนะคะสำหรับเจ๊เนี่ยในช่วงที่จัดฟันใหม่ตั้งแต่เริ่มจัดจนถึงตอนนี้คือประมาณ 1 เดือนครึ่งนะคะ เจ๊ใช้ยาสีฟันของ Denticon Q10 Rose Refresh นะคะเพราะว่ายาสีฟันตัวนี้เป็นยาสีฟันที่ปลอดสารที่นักวิจัยเชื่อว่าเป็นสารก่อมะเร็งหลายตัวมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมลอเรตซัลเฟตที่เป็นสารทำความสะอาดนะคะไดเอทานอลามีนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นสารทำความสะอาดพาราเบนที่เป็นสารกันเสีย หรือไตรโคซานที่เป็นสารเคมีที่ใช้ในการต้านแบคทีเรียนะคะ คือพวกนี้ใน Denticon Q10 Rose Refresh คือไม่มีเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือยาสีฟันยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นยาสีฟันที่ไม่มี microbead นะคะ ตัว microbead ก็คือเป็นตัวเม็ดเล็กๆที่อยู่ในพวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะ แต่ว่า microbead เนี่ยมันไม่สามารถที่จะถูกดักจับได้ด้วยระบบการบำบัดน้ำเสียมันก็เลยถูกปล่อยลงไปในห้วยหนองลำคลองบึงต่างๆนะคะ ซึ่ง microbead ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นักวิจัยเชื่อว่าจะเป็นสารก่อมะเร็งเช่นกันนะคะ ที่สำคัญยาสีฟันตัวนี้ไม่มีกลิ่นและก็รสสังเคราะห์ และไม่มีการทดลองกับสัตว์จ้ะสำหรับปริมาณยาสีฟันที่ควรใช้นะ ในเด็กเนี่ยทันตแพทย์แนะนำว่าให้บีบยาสีฟันเท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอนะคะ คือเล็กๆ เพราะว่าเด็กเนี่ยมีโอกาสที่จะกลืนยาสีฟันลงไปได้มากนะคะ ฉะนั้นเราต้องบีบยาสีฟันในปริมาณที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ และในส่วนของผู้ใหญ่นะคะทันตแพทย์แนะนำว่าให้บีบยาสีฟันตามความยาวของขนแปรงตามความยาวของขนแปรงไม่ได้หมายความว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าฉันใช้แปรงยาวฉันก็บีบยาวเท่านี้ฉันใช้แปรงสั้นฉันก็บีบสั้นเท่านี้อย่างเงี้ยใช่ไหมเจ๊คือไม่ใช่นะคะคุณเขาให้บีบตามความยาวของขนแปรงแนวตั้งนะคะ คุณแนวตั้งนี้ไม่ใช่ความยาวของตรงนี้ เป็นความยาวแนวตั้งตัวนี้นะคะ ความสูงของขนแปรงทั้ง2อันนี้ถึงแม้ว่าจะมีความยาวของแปรงต่างกันนะคะ แต่ว่ามีความสูงของขนแปรงนั้นเท่ากันเลย ฉะนั้นปริมาตรของยาสีฟันก็คือตามความยาวนี้เลยของขนแปรงนี้นะคะ ส่วนผสมหลักของยาสีฟัน Denticon Q10 Rose Refresh ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นน้ำกุหลาบ และสารสกัดจากดอกกุหลาบดามาเซนานะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีคุณสมบัติในการลดการสะสมของแบคทีเรียอีโคไลกับจินจิวาลิสนะคะ ซึ่งแบคทีเรีย 2 ตัวนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปากนั่นเองนะคะคุณ เนื่องจากว่าสารโซเดียมลอเรตซัลเฟตนะคะ เป็นสารที่กระตุ้นต่อมรับรสขม ถ้าใครอยากรู้ว่ายาสีฟันที่ใช้อยู่มีสารนี้ไหมก็สามารถทดสอบได้โดยการแปรงฟัน แล้วก็ลองไปดื่มน้ำส้มดูค่ะ ถ้าดื่มน้ำส้มแล้วเป็นรสขมก็แสดงว่ายาสีฟันที่ตัวเองใช้อยู่มีโซเดียมลอเรตซัลเฟตแต่ถ้าดื่มน้ำส้มแล้วรู้สึกว่ารสชาติอร่อยใกล้เคียงของจริง แสดงว่ายาสีฟันที่ใช้นั้นไม่มีสาร SLS หรือโซเดียมลอเรตซัลเฟตจ้า ในส่วนของความเข้าใจผิดในการแปรงฟันนะคะ พูดเลยว่าอันนี้เจ๊ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ เนื่องจากการแปรงฟันนะคะ ต้องแปรงประมาณ 2-3 นาทีต่อครั้ง ความเข้าใจผิดแรกของหลายๆ คนเลยก็คือ เวลาแปรงอ่ะอมน้ำแล้วก็เอาแปรงสีฟันที่บีบยาสีฟันแล้วเนี่ยไปรองน้ำแล้วก็เอามาแปรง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 อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยคือความเข้าใจผิดข้อแรกนะคะ เหตุผลที่นี่คือสิ่งไม่ควรทำก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะแปรงฟันประมาณ 2-3 นาที แต่ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำอยู่ในปากเยอะ การแปรงฟันเนี่ยมันก็จะทำให้ยาสีฟันมันละลายเร็วถูกปะละลายเร็วเกิดฟอง แล้วก็ย้อยยำยางมาถึงข้อศอกถึงคางถึงอะไรเงี้ยและบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วมันย้อยมากเราก็ไปบ้วนทิ้งนะคะ ซึ่งนั่นแหละอาจจะทำให้การแปรงฟันของเรานั้นสิ้นสุดลงก่อนที่จะถึงเวลา 2-3 นาทีด้วยซ้ำนะคะ ผลที่ตามมาก็คือแปรงฟันไม่สะอาดนั่นเองค่ะ สิ่งที่แนะนำนะคะก็คือเราใช้ไหมขัดฟันขัดพวกเศษอาหารที่ติดตามซอกฟันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วกลั้วปากทำความสะอาดไปบางส่วนแล้วก็บ้วนน้ำทิ้งให้หมด จากนั้นใช้แปรงสีฟันและยาสีฟันที่ไม่ต้องเอาไปรองน้ำนะ แปรงเลยนะคะ แปรงแปรงแปรงตามวิธีที่คุณหมอแนะนำนั่นแหละนะคะสัก 2-3 นาทีแล้วค่อยบ้วนฟองของยาสีฟันทิ้งนะคะ ตามด้วยการกลั้วปากล้างอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการแปรงฟันอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยไม่ควรกินหรือดื่มแม้กระทั่งน้ำเปล่าเลยนะคะ อย่างน้อย 30 นาทีจ้ะเหตุผลที่ไม่ควรกินหรือดื่มน้ำนะคะ หลังแปรงฟันใน 30 นาทีแรกก็เพื่อที่จะให้ฟลูออไรด์มีโอกาสได้ออกฤทธิ์ป้องกันฟันผุอย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็นความเข้าใจผิดๆของเรามาโดยตลอดค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับการแปรงฟันและไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการแปรงฟันของทุกคนนะคะ เจ๊ก็หวังว่าคลิปนี้มันต้องมีประโยชน์มากๆแน่ๆแหละเพราะว่าหลายคนก็ยังไม่รู้เจ๊เองก็เพิ่งรู้แปรงฟันผิดมา10 ปีนะคะเพิ่งรู้ว่าวิธีการแปรงฟันเป็นแบบนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าหนูๆน้องๆคนไหนที่ดูอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปแปรงฟันได้เลยจ้า รู้สึกแบบมันนางฟ้าไหมได้ทำแบบเพื่อทุกคน <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe กันเอาไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบวันนี้ค่ะ วันนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ